ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัด ช่วงกลางคืนนะครับ หลังสถานีตำรวจ อยู่ตรงหน้าองค์การโทรศัพท์จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันนี้ผมก็ตอนเย็นนะฮะไม่รู้จะกินอะไรก็เลยมาที่ร้านนี้นะครับ มากินโจ๊กครับมากินโจ๊ก ผมสั่งโจ๊ก หมู ใส่ไข่ทุกอย่าง นะครับ แล้วก็ผมมาคุณพวิทย์สั่งข้าวต้มหมูครับ คุณพวิทย์สั่งข้าวต้มหมู ครับ ก็ เขาก็จะมีผักให้นะครับก็จะมีต้นหอม แล้วก็มีขิงซึ่งปกติแล้วเวลา เขาก็แยกมาให้ต่างหากเพราะว่า บางคนก็ไม่ชอบกินขิง บางคนก็ชอบ แต่ส่วนตัวผมว่าผมชอบกินขิงครับเดี๋ยวผมจะใส่ขิง พอดีเขาไม่มีที่คีบ เทเอาเลยดีกว่า คุณวิทย์ใส่ขิงไหม ไม่ใส่นะครับ ก็คุณประวิทย์เป็นตากล้องจำเป็นให้ผมอีกครั้งหนึ่งวันนี้หลังจากที่ผม กินเองถ่ายเอง วันนี้ก็มีคนถ่ายให้นะครับ อันดับแรกก็ชิมก่อนนะครับ ชิมก่อน ครับ สำหรับผมแล้ว ขออนุญาตเติม ซอสปรุงรสซะหน่อย อันนี้เป็น ซอสปรุงรสนะครับ แล้วก็ ผมจะเติมซอสปรุงรสอย่างเดียวฮะอย่างอื่นผมไม่เติมครับ ชีวิตจะได้มีรสชาติ โจ๊ก หมูทุกอย่างใส่ไข่ หลังจากที่เราใส่ขิง และเติมซอสปรุงรสไปแล้ว อร่อยครับมีความรู้สึกว่าอร่อยขึ้นเยอะเลย ครับ เขาจะทำโจ๊กที่ปรุงออกมานี่เป็นโจ๊กรสกลางๆนะฮะเพื่อที่จะให้มาคนที่มาชอบรสชาติเนี่ยปรุงเพิ่มและใครที่ชอบขิงก็ใส่ขิงตามอัธยาศัย ผมชิมให้ดูอีกคำนะครับ อร่อยครับ ข้าวนุ่มหมูนุ่ม นะครับ ที่ผมตักโดนกระเพาะหมู กระเพาะหมูก็นุ่มไม่เหม็นสาบอันนี้ผมจะลองโจ๊กที่มีหมูสับ นะครับหมูสับ หมูสับอร่อย หมูสับอร่อยคุณพวิทย์จะลองข้าวต้มไหมครับ ลองสักคำไหมเดี๋ยวผมถ่ายให้ คุณพวิทย์ใส่หัวครับไม่ลองไม่เป็นไร ก็ คลิปนี้จากกันไปด้วยภาพโจ๊กนะครับ โจ๊กหมูทุกอย่างที่ตลาดโต้รุ่ง หน้าองค์การโทรศัพท์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาอีกคำหนึ่งครับ อร่อยจริงๆครับ ถ้าใครจะมาอยู่ร้านนี้นะครับอยู่ตรงหัวมุมถนนนะครับ อยู่หัวมุมถนนนะครับ สังเกตว่าคนก็จะมาซื้อกันเยอะนะครับ อร่อยจริงๆ ครับ พอดีเราสั่งน้ำปั่นครับ น้ำปั่นมาพอดีงั้นเดี๋ยววันนี้เรา ลากันไปเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคราวหน้าค่อยว่ากันใหม่เจอคลิปอะไรเด็ดๆแล้วก็จะมาถ่ายกันใหม่ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ